เดี๋ยวสำหรับ Thai Market Strategy วันนี้นะครับ เราก็มีการทำ preview earning สำหรับไตรมาสสี่นะแล้วก็ไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นตัว net profit นะฮะก็จะเห็นว่าเทรนด์ของไตรมาสสี่เนี่ยก็จะดีขึ้นเทียบกับไตรมาสสามนะฮะ Q on Q นี่ก็กลับมาเพิ่มขึ้นค่อนข้างดีทีเดียวส่วนต่อเนื่องในไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ year on year ไตรมาสสี่เราทำไว้ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ growth นะครับแล้วก็ไตรมาสหนึ่งเราทำไปที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ growth สำหรับตัว net profit นะครับส่วนขวามือก็จะเป็นตัว core profit นะกำไรหลักโดยไม่รวมกำไรพิเศษต่างๆ หน้านี้เนี่ยเราก็ให้ทำให้ดูนะครับว่าแต่ละ sector เนี่ยเราได้มีการทำประมาณการกำไรเนี่ยแต่ละ sector โตเท่าไหร่กันบ้างนะครับไตรมาสสี่แล้วก็ไตรมาสหนึ่ง โดยทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นของไตรมาสสี่นะ core earning แล้วก็ตัว net profit ส่วนขวามือตรงกลางสีฟ้าๆก็จะเป็นตัว ของไตรมาสหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะย่อๆลงบ้างนะในแง่ของตัวกำไรนะโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ year แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ Q นะ ก็ชะลอลงเทียบกับไตรมาสสี่ที่โตถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year แล้วก็ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็ไม่ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับเพราะว่าไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยเรามีกำไรพิเศษนะหลายๆบริษัทเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวกำไรกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้ดูน่าจะดูที่ตัวกำไรหลักมากกว่านะว่ากำไรหลักยังโตดีอยู่นะที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q นะครับ ไตรมาสสี่ก็จะเห็นว่าหลายๆ sector เนี่ยมี กำไรโตเยอะๆเนี่ยหลาย sector ทีเดียวนะอย่าง banking sector ก็โตถึง สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอิเล็กทรอนิกส์ก็ สามสิบนะปิโตรเคมนี่โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็หลายๆ sector นี่สามารถที่จะเล่น ในแง่ของตัว earning momentum ได้นะครับแล้วก็ให้ดูประกอบไปกับไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับว่า sector ไหนที่ไตรมาสสี่โตดีนะแล้วก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ยังโตได้ต่อเนื่อง sector ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเล่นเป็น earning play ต่อเนื่องไปได้นะในสำหรับไตรมาสสี่แล้วก็ต่อเนื่องไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับอย่าง healthcare นี่ก็เป็นอีก sector หนึ่งนะที่ ตัว Q on Q อาจจะชะลอลงบ้างนะเพราะว่าเรื่องของตัวโควิดเคสต่างๆอาจจะเริ่มลดลงแล้วล่ะในช่วงปลายปีนะก็เลยทำให้ Q on Q อาจจะลดลงบ้างแต่ว่า year on year เนี่ยถือว่าโตดีทีเดียวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสสี่สำหรับตัว core earning นะฮะแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัว net profit ของเขาในไตรมาสสี่นั้นไตรมาสหนึ่งนะก็ยังโตต่อเนื่องนะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ตัวลงรายหุ้นอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าลงรายตัวแล้วเนี่ย sector หุ้นตัวไหนนะน่าจะมีกำไรโตได้ค่อนข้างดีอันนี้เนี่ยเราก็ ranking ให้ดูนะสำหรับตัวไตรมาสสี่ rank ตามไตรมาสสี่เลยนะว่าตัวไหนโตเยอะนะอย่างตัวแรกที่โตเยอะๆก็จะเป็นตัว พี เอส แอล นะฮะ Precious Shipping นะโตถึง สี่พัน กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะแล้วก็ตามมาด้วยตัวโรงพยาบาล บี ซี เอช นะครับ สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะตัว full list ใน report มีนะครับไปตามดูได้ใน report ที่อยู่ในบนเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวกำไรไตรมาสหนึ่งให้ดูด้วยนะครับถ้าเกิดสนใจในแง่ของรายละเอียดนะครับติดตามได้นะครับ